สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykorn นะอยู่กับเกมมือถือนะผมเกาหลีนะครับ Attack on Time นะครับผมเกมแนว Idle RPG นะครับสาวๆสวยๆนะครับไป นั่นแหละสะสมตัวละครกันเลยดีกว่านะครับผมไปดูระบบด้านในกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปมั่วๆกันดีกว่า นะฮะ ไป เอาละครับเข้ามาแล้วนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับแบบไง ตัวละครนี่แบบน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคครับผมเราไปดูระบบการเล่นกันดีกว่านะครับเป็นเกม idle นะมาตรงกลางก่อนเลยแล้วกัน นะฮะนะครับผมนี่ก็ไปลุยด่านนะผมตรงนี้ นะครับในรับรางวัลด้านบนด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นระบบ idle นะถ้าแบบว่าเราไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ มารับของรางวัลเอา นะครับเพื่อที่จะไปอัปเกรดตัวละคร นู่นนั่นนี่ นะครับ เข้าลุยเลยแล้วกันครับผมเนี่ยกด Battle ตรงนี้นะ ตัวเกมก็จะพาเราไป ลุยด่านนะ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้โอ้ยมันเร็วจัง เนี่ยก็ใส่กันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเดียวครับผมก็คือไม่ต้องทำอะไรมากทำให้ตัวละครเก่งนะครับผม แค่นั้นเลยแล้วก็ สะสมสาวๆอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยเขาก็โจมตีของเขาเองนะ ชุบชับชุบชับโอ้สวยเพราะวันนี้เดี๋ยวจะกด skip ไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า มันเป็นยังไงนะ มา ไหวไหมโอเคอะไรทำนองนี้นะครับ Idle ของแท้เลยนะฮะ อีกสักรอบไหมเลยจัดไป นะก็จะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับผมซึ่งก็ใครอ่านออกก็จัดไปนะครับแต่ว่า อ่านไม่ออกครับ skip ไปเลยแล้วกัน นะครับ ก็เจอสาวๆอยู่แล้วลุยอย่างที่แบบคูณ3เลยครับฟาดมันโอ้โหมันหมื่นหวดหวด เลือดแม่ง200,000 กว่านะผมโคตรโหด มาดิ มัน มีคูณยัน5เลยนะเนี่ยแบบเร็วจัด แบบเร็วจัดอุ๊บอัพอุ๊บอัพแบบเร็วจัด ยังไงยังไงไหวไหม ไหวสิโอเค อ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้ โอเคเขาสอนให้เรารับอะไรสักอย่าง เฮ้ย ยังไงอะตัวละครเหรอ มาแล้วอีกหนึ่งคนนะ ใช่ไหม เฮ้ยน่ารักน้องคนนี้ นี่กูดเลยนะ โอเคครับเขาพาเราไปสอนพอดีนะ ในเรื่องของการ มาตรงนี้ โอเค อันนี้น่าจะเป็นพวก อีเวนต์ต่างๆนะครับผมระบบตรงนี้ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นบอสแน่นอนนะไปเลย บอสทึมพั่มเลยนะครับผม <laughs> ไปฮะ เฮ้ยเรามีตัวละครเยอะเลยนี่ ใส่เลยครับงานนี้ ลุย ราชินีสู้มัน ครับแป๊บเดียวครับล่วง นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับบอสแป๊บเดียวล่วงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อะไร PVP ป่ะเนี่ยน่าจะเป็น PVP นะ เดี๋ยวลองให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเวลาไปเจอกับ ทีมศัตรูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง เอาแบบนี้เลย ปึ๊บปั๊บปึ๊บตัวละครพี่เยอะกว่ายังไงชนะอยู่แล้วนะหมาโมนะหมาโมอ่ะก็เป็นแบบหน้าน้องๆเขานะ แล้วก็มีการฟันโชเชโชเชกันก็ประมาณนี้นะ Idle ก็นั่นประมาณนี้แหละ นะครับ ส่วนตรงนี้นะผมอันนี้เป็นหน้าแรกก็คือหน้านี้นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมมาตรงนี้เลยนะครับ เป็นการ <coughs> เข้ามาอัปเกรดตัวละครนะผมซึ่งการอัปเกรดเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าอัพยังไงนะรู้แค่ว่าแม่งแค่ใส่ของแค่นั้นเอง <laughs> แค่นั้นเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ยเปิดตาจิ้มน้องเขาได้บลาบลาบลานะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้เป็นแอนิเมชันนะครับ แอนิเมชันน้องเขาตอนได้รับ อะไรทำนองนี้ แล้วก็มีถ่ายรูป ใช่ไหม กดไม่ได้ว่ะ อะไรสักอย่างฮะ อ่านไม่ออกเลย อันนี้ก็แชร์นะ น่าจะใช่ แล้วก็ อันนี้ล่ะ วันนี้ฮะ ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก อันนี้ก็ เอามีสลับปึ๊บปั๊บ นี่ อันนี้คือน้องอีกแบบหนึ่งใช่ไหม น้องอีกชุดหนึ่งอ่ะ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีไว้ทำไม <laughs> อ่ะ ช่างมันละกัน ส่วนนี้ก็ผมเป็นการเนี่ยอัปเกรดพวกนี้ใช่ไหม กดเข้าไปปุ๊บ นะครับ ก็ ก่อนนี้ ถอด หรือไงวะ นั่นนี่คือถอดนะ โอเคก็เพราะอันนี้มันคือเป็นการใส่ไอเทมนั่นแหละนะครับผมส่วนอันนี้ ไอ้บวกสิ ใช่ไหม ใช่ ตี นะครับเนี่ยครับเป็นการตีบวกไอเทมฮะ หมดไป เพิ่มความเก่งนะครับผมเพราะผมไม่รู้ว่า up level ตรงไหนในเกมนี้ ประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการอัพ อะไรสักอย่างไม่เรียกไม่ถูก <coughs> กดเข้าไปเลยครับ บึ้มนี่เห็นไหมมันก็จะพลังเพิ่มขึ้นเอง ก็กดเข้าไปเอาหินยัดลงไป ยัดลงไป นะฮะอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆอ่ะ ยัดลงไป อ่ะประมาณนี้ นะครับก็น่าจะได้แบบ เลื่อนขั้นไหม อ๋อก็เลื่อนขั้นเองเลยเราก็อัดลงไปเหมือนเดิมต่อ นะครับประมาณนี้แล้วกัน ส่วน20ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ นะครับผมบอกเลยแล้วกันว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไปหากันเอาเอง ปั๊บกลับเลย มา ออโต้ไป ส่วนอันนี้ไปแล้วนะหรือเปล่าอันนี้ครับผมน่าจะเป็น costume หรือเปล่าดูจากตรงนี้ อ๋อเป็น SSR เลย มีน้องคนเดียวกันแต่ว่าเป็น SSR เลยโอ้ยเซ็กซี่ซะด้วยนะเซ็กซี่เลยนะ นี่เป็น skill บอกนะครับผมว่าใช้อะไรได้บ้างแต่อ่านไม่ออกนะจ๊ะอันนี้ครับผม หัวใจเนี่ยน่าจะให้ของขวัญแน่เลยนะฮะ ไม่รู้นะไม่เคยเปิดดูเหมือนกันเอาเป็นประวัตินั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ทำไงกดนี้ป่ะ ไปหาวิธีเพิ่มกันนะครับ อันนี้เป็น อะไรไม่รู้ซึ่งกดแล้วก็น้องก็ค้างเลย นะครับ ก็มีการบอกว่า อันดับหนึ่งอันดับเลเวล อะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้คืออะไรจับมือ ระบบเพื่อนไหม อ๋อไม่ใช่นะระบบแบบ ถ้าได้ตัวละครมาก็จะลิงก์กันได้ของได้ไอเทมนะครับผม นี่เป็น skill แล้วถ้ากดตรงนี้ล่ะคืออะไร เฮ้ย เอาหายไปเลยนะครับเป็นการยืนยันอะไรสักอย่างหรือเปล่า งงเลย กดแล้วน้องเขาขยับได้นะ ปึ๊บกดอีกทีดิ เอานี่คือเข้ามาอัพ พลังอีกแล้วนะครับผมตรงนี้ ก็อัพไปเลยแล้วกัน นะเราก็จะได้เก่งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ยังกดไม่ได้นะครับ ก็ตามนั้นเลยประมาณนี้แล้วกันสำหรับการอัปเกรดตัวละครนะตัวอื่นก็เหมือนกันนะผมก็ อัปเกรด แบบเดียวกันละมั้งนะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ กดคลิกตูม นะครับไอ้คลิกเมื่อกี้ก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน คลิกให้มันได้ค่าพลังเพิ่มก็ดีแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อันนี้ครับผมเป็นการลุยด่านนะ ตรงนี้เลย แล้วก็อันสุดท้าย อันที่เกือบสุดท้ายนะครับ จะเป็น ในเรื่องของ น้องเขามาดีดนี่ให้ฟังอ่ะ
人員を見つけるのがどんなに難しいことか。
คืออะไรวะ <laughs> กาชาไหม
あなたとアマンに会えただけで悔いはありません。
เขาเหมือนเป็นที่ อะไรสักอย่าง ไม่มีใครเลยนะครับ ออกเลยแล้วกัน มากดอันนี้เลยแล้วกันนะครับผม เหมือนจะให้เรา กดตรงนี้ โอเค นี่เหมือนหาของเนาะ อันนี้ล่ะ อ่ะ มา มีอะไรบ้างครับ สมุดนะฮะ โอ้โห อะไรวะนะ โอเค เป็นอธิบายเก็บ เป็นพวกอาวุธนะ เป็นพวกเนื้อเรื่องนะผมก็เข้ามาดูตรงนี้นะ สมุด ลูกโลกฮะ มันคืออะไร มันกดได้ไหม ชิบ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  นี่ ชิบชิบ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่างมันแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็ผมนี่มา มีจุดๆแดงๆนะ ร้านค้าหรือเปล่า กดได้ไหม ซื้อแม่งขึ้น เดี๋ยวผมก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับผมก็โอเคไปก่อนดีกว่า อันนี้ครับผม ไม่ได้ อันนี้ฮะ โอเค พวกมีสัตว์ทั้งหลายนะ ก็อัพเลเวลกันไป อะไรนะ อัพไปครับผม ตัวละครจะได้แบบ เก่งกาจมากขึ้นนะ พลังทีมเลยจะ แจ๋วกว่านี้นะครับ มาอันสุดท้ายฮะ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเหมือนเป็นเมือง อะไรสักอย่างนะครับ กดเข้าไปเลย เหมือนจะเป็นหน้าโปรไฟล์เรา แล้วก็เซตตรง setting นะครับ ให้ดูกันเลยแล้วกัน ใช่ไหม ใช่ <laughs> อันนี้ล่ะ ไม่รู้ครับ ระบบเพื่อนแหละ ดูแล้ว นะ โอเค ออก โอเค ไม่ใช่สิ อย่าเพิ่งออกไปสิ มาฮะ อันนี้ต่อเลยแล้วกันนะครับผม เข้าไม่ได้ อันนี้ล่ะ บอสมาอยู่ในนี้นี่เองนะครับโอเคต่อเนื่องไม่มี โอเคไม่มีนะครับผม นี่ก็จะเหมือนร้านค้าเหมือนกันเนาะร้านค้าของอะไรเนี้ย มาดูหน้าแรกกันครับมันเพียบเลย อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ กดตรงนี้ฮะ น่าจะเป็น กระชาด้วยไหมเนี่ย ไม่ใช่ มันคือเฮ้ยอะไรอ๋อรับของขวัญ รับของของเวสแหละนะครับ หอคอยครับผมทรนงอีกแล้ว แต่นี่เป็น เดินใต้ดินนะฮะ ก็ไต่ๆเอานะผมไปรับของนะ อันนี้เป็นข่าวสารนะครับ ส่วนอันนี้ล่ะจะเป็นในเรื่องของ อะไรบ้าง ว้าว UR น้องคนนี้ซะเลย เอาเป็นการตอบคำถามเหรอ อ่านไม่ออกซะด้วยนะฮะ ถูกทั้งนั้น ถูกทั้งนั้น มา รับของรางวัลนะรับของรางวัลนะอันนี้ก็แชร์นะไม่มีอะไร ใช่ป่ะ โอเค ประมาณนี้ นะครับต่อมาครับผมเป็นตัวนี้ อ่ะ กาชาปองชัวร์ เปิดแล้วกันนะผมเปิดให้ดูเลยโอ้โหได้เหี้ยแล้วเนี่ย มาครับผม เปิดมัน ไม่ได้กดไม่ได้มันเป็นตู้กาชานั่นแหละ แต่กดไม่ได้เลยนะครับ ก็ งงงวยเหมือนกัน ลองสักทีสิ ไป อ๋อเป็นการเปิดอันนี้นะโอ้ได้น้อง UR มา5ขาดอีกเพียบ นะโอเค อันนั้นอื่นก็ เป็นพวกกิจกรรมนั่นแหละนะครับก็ไปลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ นะครับเพราะว่าอ่านไม่ออกด้วยนะก็ตามนั้นแล้วกันอ่ะไปแล้วครับผม